กดได้กดเลยตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต
30,000 ล้านตัว
ล้านตัวเฮ้ย
และมีโปรตีน 15 กรัม
จ๊อบบิวเกนจ๊อบอะไรนะ
แท็บคอมเมนต์คือเก็บบัตร
เก็บบัตรเก็บบัตรเออ
เหรอ โยนเข้าไปพี่ต้องใช้นะ
อ๋อพี่ต้องเก็บบัตรคนดู
พี่ไปต่างประเทศอย่าลืมเตือนพี่นะ
และวันนี้นะครับ
อร่อยไหมยิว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 อร่อยไหม
อร่อยเยอะ
ยิวอร่อยไหมยิวอร่อยไหม
ครับอร่อยครับพี่
งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่างานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆนะคะสำหรับการไลฟ์ขายของของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งมีบางช่วงบางตอนค่ะที่คู่พระเอกนางเอกซึ่งก็เป็นคู่รักสุดหวานอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์กับไมค์ภัทรเดชนะคะก็มารอเจนนี่ที่บ้านแล้วหลังจากที่เจนนี่ค่ะกลับจากโหนกระแสก็เจอกันนะคะแล้วก็เรียกว่ามาไลฟ์แบรนด์แรกเลยโดยทั้งคู่นะคะก็สามารถทำยอดไปได้กว่า 6,000 บ้านมียอดรวมนะคะมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวงานนี้นะคะกลับกลายเป็นดราม่าเพราะว่าเมื่อบางช่วงบางตอนค่ะภายในไลฟ์สาวปุ๊กลุกนะคะก็มีการพูด entertain คนดูด้วยความสนุกสนานแต่ชาวเน็ตบางคนค่ะก็มองว่าปุ๊กลุกดูวุ่นวายเสียงดังไปหรือเปล่าแถมเสียงนะคะยังแสบแก้วหูเกินไปอีกทั้งยังมีการ tie-in สินค้าซึ่งภายในไลฟ์เนี่ยไม่มีการปักตะกร้าด้วยแล้วพอบูหมูทะนะคะถามว่าตะกร้าขึ้นยังแม่ปุ๊กลุกก็ตะโกนตอบค่ะว่าไม่มีตะกร้าซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะดราม่าถึงประเด็นนี้เพราะว่าหลังจากนั้นค่ะก็ทำเอาไลฟ์ปลิวไปในทันทีนะคะเนื่องจากผิดกฎของ TikTok นั่นเองงานนี้นะคะทางด้านชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆเนี่ยแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายถามว่าทำแบบนี้ได้หรอแล้วก็มองว่าเธอเนี่ยรู้กฎของ TikTok เป็นอย่างดีแต่ก็ยังทำค่ะเรียกว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายๆคนนะคะก็ทัวร์ลงไปที่สาวปุ๊กลุกกันอย่างรัวๆเลยอย่างเช่นคอมเมนต์ค่ะที่บอกว่ากฎของเจนนี่เนี่ยโคตรจะชัดเลยคือขายแล้วปักตะกร้าชีทำแบบนี้นะคะไม่ให้เกียรติเจนนี่เลยแบบนี้เนี่ยจ่าย 50,000 แล้วโฆษณาแอบแฝงไหมบางก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะว่ารู้สึกบางทีกะทำตลกตลกเอ็นดูแต่เหมือนไม่ให้เกียรติเจ้าของช่องไลฟ์เจนนี่เนี่ยเป็นเงินเป็นทองคนอื่นรอเยอะแยะแต่เอาสินค้าข้างนอกมาไลฟ์ขายแถมไลฟ์บินอีกคิดแค่ว่าคนที่ไลฟ์ขายของมาตลอดรู้กฎทุกอย่างพอมาช่องคนอื่นแล้วสามารถทำให้ช่องเขาปลิวภายในไม่กี่นาทีคิดแค่นี้บางก็เข้ามาคอมเมนต์กันต่อนะคะว่าเขาจะรู้ตัวไหมว่ามันเกินไปบางก็บอกนะคะว่าหนวกหูสุดๆทำไมเขาตะโกนขนาดนั้นตะโกนอะไรขนาดนั้นก่อนไลฟ์บินเพราะว่าเขาแน่ๆแล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลยค่ะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะถึงประเด็นที่เกิดขึ้นต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการออกมาชี้แจงหรือว่าพูดถึงเรื่องนี้นะคะในฝั่งของสาวปุ๊กลุกเดี๋ยวยังไงค่ะต้องมารอดูนะคะรอติดตามกันต่อไปว่าฝั่งของปุ๊กลุกหรือว่าเจนนี่เองค่ะจะออกมาชี้แจงหรือว่าพูดถึงเรื่องนี้หรือไม่ค่ะ
กดได้กดเลยตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต
30,000 ล้านตัว
ล้านตัว เฮ้ย
และมีโปรตีน 15 กรัม
จอบพี่เก้นจอบอะไรนะ
ครับคอมเมนต์คือเก็บบัตร
เก็บบัตรเก็บบัตรเออ
เหรอ โยนเข้าไปพี่ต้องใช้นะ
อ๋อพี่ต้องเก็บบัตรคนดู
พี่ไปต่างประเทศอย่าลืมเตือนพี่นะ
และวันนี้นะครับมีมาฝากน้องๆด้วย
อร่อยไหมยิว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 อร่อยไหม
อร่อยเยอะ
ยิวอร่อยไหมยิวอร่อยไหม
ครับ อร่อยครับพี่
ไม่มีตะกร้าหนูแค่อยากพูดอยากแนะนำอยากให้รู้จัก
กล้า อันนี้แนะนำอยากให้ไปลองกินเฉยๆ
โปร